นูกลางวันนะคะ ส้มตำหมูยอนะคะ แล้วก็ไข่เจียวนะคะ ก็จะ ลงมือทำกันเลยค่ะ อยากกินส้มตำอะค่ะ กินได้ทุกวันเลยส้มตำเนี่ย เดี๋ยวเราลงมือกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวต้มหมูยอก่อนนะคะ หั่นหมูยอกันนะคะ นี่จะลงจากเตาร้อนๆเลย ร้อนร้อนร้อน เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราตำกันเลย ลงมือกันเลยนะคะ ใส่พริกขี้หนูสวนไป นิดเดียวนะคะ ให้หอมนะ ให้กลิ่นหอมเนาะ เราจะตำพริกแห้งนะคะ พอดีโคกนี้ทำเผ็ดมากไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวพี่เขยเขากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ พริกแห้งใส่เยอะแต่ว่าจะไม่ตำละเอียดนะคะ แต่ถ้าเราสองคนจะกินเผ็ดมากเลยนะคะ โอเคไม่ต้องละเอียดมากใส่เครื่องปรุงเลยตาลปี๊บนะคะ เพราะว่ามันตำไทยนะคะ ตาลปี๊บแต่ไม่หวานนะเพราะเราไม่ชอบหวานนะคะ1 ชิ้น ใส่มะเขือนะคะ เขือเหลือง ใส่มะเขือไม่เหลือง ก็ใส่มะนาว มะนาวนี้เรา จะไม่บีบนะคะ มะนาวเขียวไม่บีบเนาะ ไม่บีบน้ำเนาะ นะคะ ส่วนมะนาวที่จะบีบก็มีนะคะ ใส่ซี่เดียวก็พอนะหมายถึงบีบน้ำนะคะ แค่ซี่เดียวเพราะว่าเราจะใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ แล้วก็ใส่สับปะรดอีกเนาะ น้ำมะขามนะคะ1 ทัพพี ให้น้ำเยิ้มๆนะคะ จะได้อร่อย สับปะรดนะคะ ใส่ต้องใส่นะคะ มันหอมมาก แล้วมันก็เปรี้ยว เปรี้ยวกลมกล่อมด้วย ไม่ใช่เปรี้ยวปี๊ดๆนะคะ ก็ใส่ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งนะคะ น้ำปลา น้ำปลานิดนึงนะคะ เอาแค่ความหอมนะคะ พอนะคะ เพราะเราต้องใส่ไอ้นี่นะคะ เราต้องใส่ปลาร้านะ เพราะว่าตำไทยใส่ปลาร้านะคะ นี่นะคะ ปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ นี่นะคะ 1 ทัพพีไปเลยเนาะ ทัพพีครึ่งไปเลยเนาะ นี่เลยค่ะ ผงนัวต้องใส่นะคะ ผงนัวนี่ไม่ใส่ไม่ได้นะคะ นี่ ฟึบ ไปเลย น้ำเจิ่งนองเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป บุบนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ โอเค ใส่มะละกอเลยแต่เนี้ย อันนี้กิน3คนนะคะ ตำเยอะหน่อย คลุกเคล้า แต่รสไม่ค่อยเผ็ดเพราะว่าพี่เขยกินด้วยนะคะ เขาจะกินแบบอนุบาล <laughs> พวกเรามหาลัยแต่พี่เขยกินอนุบาล แล้วก็ใส่ ชิมรสก่อนดีกว่าแล้วค่อยใส่หมูยอเนาะ ชิมนะคะ อ่ะ ชิม อ่ะ ตากล้องบอกไม่มีชิม เดี๋ยวนะ มันขาดนัวนิดนึง เดี๋ยวนะ ใส่น้ำปลานิดนึงกับปลาร้าหน่อยดีกว่านะคะ มันขาดนัวยังไงไม่รู้อะ ปลาร้าอีกครึ่งนึงนะคะ นี่ ใส่หมูยอลงไป คลุกเคล้า ครกใหญ่มาก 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 โอ้ เดี๋ยวเราก็จะตักแล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะ ตักเสิร์ฟกันเลย อุ้ย ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ทีนี้กล้องมันวางไว้ตรง ปึ๊บ ครกใหญ่มาก ให้หมด ให้หมด เยอะมาก โอ้โห ยังไม่หมดอีก นี่นะคะ เป็นไงคะ เป็นไง เป็นไงทุกคน แต่ไม่มีขนมจีนอะ ไม่มีขนมจีนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะโรยเม็ดกระถินนะคะ ก็ไม่ลืมโรยเม็ดกระถินนะคะ นี่ นี่นะคะ สะตออีสานค่ะ เสิร์ฟกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราทำไข่เจียวกันก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารกลางวันนะคะ ทำไข่เจียวค่ะ นี่ไข่ฟูของเรานะคะ ใกล้สุกแล้ว พลิกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหม่ำๆ กันนะคะทุกคน ตั้งโต๊ะแล้วค่ะ ส้มตำหมูยอ ไข่เจียวนะคะ